โอเคครับกลับสวัสดีชาว minenonny ทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ minenonny และเปียงนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการเล่าไดโนนะครับเป็นรายการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกยุคดึกดำบรรพ์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับซากฟอสซิลที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ส่วนเรื่องราวในวันนี้นะครับผมขอเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับหัวข้อ purussaurus นะครับสัตว์ที่กัดได้รุนแรงมากที่สุดในโลกยุคดึกดำบรรพ์เลยนะครับ ก็นักบรรพชีวินวิทยานะครับได้รับหลักฐานการกัดที่รุนแรงที่สุดของสัตว์โลกในยุคดึกดำบรรพ์ ที่เรียกได้ว่ากัดได้รุนแรงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ บริเวณหนองน้ำนะครับและบึงขนาดใหญ่ของลุ่มแม่น้ำอเมซอนเมื่อประมาณ สิบสาม ล้านปีที่ผ่านมา ณ ทวีปอเมริกาใต้ได้เป็นแหล่งหลบซ่อนของจระเข้มากมายหลากหลายชนิดหนึ่งในนั้นนะครับเป็นสุดยอดนักล่าก็คือจระเข้โบราณใหญ่คล้ายกับเคแมนสกุล purussaurus ซึ่งมันนะครับอาศัยอยู่ร่วมกับสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำนวนมากอย่างไรก็ตามนะครับหลักฐานการค้นพบการปฏิสัมพันธ์ทางนิเวศวิทยาศาสตร์ระหว่างสัตว์นะครับในบริเวณนั้นค่อนข้างที่จะมีเพียงน้อยนิดนะครับ และเมื่อล่าสุดนะครับนักบรรพชีวินวิทยานะครับได้รับรายงานว่าค้นพบกระดูกหน้าแข้งของสล็อตขนาดใหญ่หนักประมาณ แปดสิบ กิโลกรัม มันใหญ่พอๆกับคาปิบาร่านะครับหรือสัตว์ฟันแท้ขนาดยักษ์ โดยกระดูกชิ้นนี้ของมันนะครับได้รับร่องรอยจากการเจาะกัดและเป็นรูกลมด้วยฟันกว่า สี่สิบหก รูปรากฏอยู่บนกระดูกของมันซึ่งพวกมันนะครับได้รับการศึกษาและพบว่าร่องรอยเหล่านี้นะครับถูกกัดโดยฟันจระเข้โบราณวัยรุ่น หรือก็คือจระเข้ purussaurus นะครับขนาดความยาวประมาณ สี่ เมตรและเนื่องจากในบริเวณนั้นนะครับดังกล่าวไม่มีจระเข้ที่มีขนาดใหญ่เพียงพอที่จะสามารถสร้างรอยกัดได้ขนาดนี้ เขาจึงเชื่อว่ารูปแบบการกัดเช่นนี้นะครับจึงสามารถสันนิษฐานได้ว่าเกิดจากการที่ขาหลังของสล็อตถูกโจมตีและกัดโดยจระเข้ขนาดยักษ์โดยการคำนวณขนาดตัวเทียบเทียบเท่ากับจระเข้นะครับในปัจจุบันพบว่าขนาดจระเข้โบราณสายพันธุ์นี้สามารถมีแรงกัดได้สูงสุดถึง เจ็ด ตันซึ่งมากกว่าจระเข้น้ำเค็มในปัจจุบันนะครับประมาณ สี่ เท่าตัว และนอกจากนี้นะครับจากวิจัยที่พบสถิติของแรงกัดที่สูงสุดในประวัติศาสตร์ของโลกของสัตว์นะครับได้รับการค้นพบนี้ทำให้เห็นภาพที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในการล่าของนักล่าขนาดใหญ่อย่างจระเข้ในอดีต ไม่เพียงเท่านี้นะครับมันยังบ่งบอกถึงว่าจระเข้วัยเยาว์สายพันธุ์นี้นะครับสามารถล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่กว่าบนบกของมันเป็นอาหารได้อย่างง่ายดาย ก่อนที่มันนะครับจะโตตัวเต็มวัยนะครับแล้วก็เป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่พอที่จะล่าไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้นะครับ โอเคเรื่องราวก็มีประมาณเท่านี้นะครับอย่างไรก็ขอขอบคุณนะครับเพจของโดมพาริโอเวิลด์นะครับที่นำข้อมูลมาฝากกันนะครับ รายการเรานะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพวกซากฟอสซิลหรือว่าสัตว์ดึกดำบรรพ์ต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบและถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ minenonny ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและถ้าเกิดชอบก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆจากทาง channel เรา ปิ๊งปิ๊งสวัสดีครับ